ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสนะเพื่อน คลิปนี้ผมก็จะพาไปเรียนรู้นะ ว่าอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างนะ จะได้ของดีขนาดไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามและไปรับชมกัน สวัสดีครับเพื่อนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสนะ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายแบบละเอียดเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อน เป็นยังไงบ้างเพื่อนบรรยากาศ มีสัตว์ที่เปลี่ยนไปแล้วก็สิ่งแวดล้อมนิดหนึ่งที่เปลี่ยนไป นี่มีต้นคริสต์มาสนะ แล้วก็มีกล่องของขวัญ
Wow.
เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูของขวัญนนะ ที่ผมหาได้
Oh my god.
เป็นไงเพื่อน นี่คือคืนเดียวนะ ที่ผมหา
Wow.
ได้ของดีทั้งนั้นนะ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยง อาวุธเทพๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปดูวิธีการหากันตอนนี้เดี๋ยวไปดูของที่หม้อต้มนะ ว่ามีอะไร ก็มาเปิดที่หม้อต้มนะ กดตรงนี้เลย ก็จะมี skin นะ skin พวกคริสต์มาส อีเวนต์ก็จะมี skin แบบนี้อยู่แล้วนะ
Yes.
แต่ข้อดีของอีเวนต์นี้ คือเราจะได้พวกอาวุธที่โหดมาก แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงนะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปหานะเพื่อนนะ ต้องตัดไปตอนเที่ยงคืนปะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้ว อีกนิดนึง ไม่กี่นาทีไม่กี่นาทีเพื่อน ต้องเที่ยงคืนเท่านั้นนะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะเพื่อน เดี๋ยวขีดไว้ให้
オッケー。
มันจะขึ้นแบบนี้ พอเที่ยงคืนแล้วนะเพื่อนให้เพื่อนออกตามหาได้เลย มันจะเป็น airdrop นะ ที่ซานต้าได้ทิ้งลงมา จะเป็นกล่องของขวัญ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเพื่อน เดี๋ยวขอหาสักแป๊บหนึ่ง
オッケー。
ไปเลยเรา มา ตอนนี้ก็เจอและชิ้นแรกนะเพื่อน
Wow.
นี่จะเป็นแบบนี้นะ กล่องของขวัญแบบนี้ ก็บินเข้าไปเลยเพื่อนบินไปเลย มันอาจจะมีน้ำหนักนะ พวกของด้านใน
หืม
มันจะมีสิ่งที่เราต้องการอยู่นะเพื่อน
Wow.
มีทั้งอาวุธแล้วก็พวกอุปกรณ์ในการ craft skin นะ เขาเรียกเป็นอุปกรณ์ป่าวะ พวกเบอร์รี่แล้วก็หินนะ คือเราจะสังเกตง่ายๆเลยนะเพื่อนมันจะเป็นสีทองแบบนี้
Wow.
ระยะไกลนี่เราเห็นแน่นอนเพื่อนเนี่ยเราก็วนดูแบบนี้นะ มันก็จะเห็นเป็นแสงสีทอง เดี๋ยวบินไปเดี๋ยวอาจจะเจอนะ เราก็บินไปเรื่อยๆนี่ไงเห็นไหมมันจะเป็นแสงสีทองแบบนี้นะเพื่อนเราก็ลงไปเก็บเลย มันมีน้ำหนักนะเพื่อนนะแนะนำ
Hmm?
หาสัตว์ที่น้ำหนักเยอะๆหน่อย เพราะว่ามันจะได้พวกอาวุธสีฟ้านะสีทองสีม่วงก็แล้วแต่นะ นี่ใครไม่ต้องการอะไรก็ไม่ต้องเอาไป แค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปหาชิ้นต่อไปนะอยู่ไกลน่าดูเลยว่ะ โอเคแดนหิมะเลยต้องเสี่ยงซะหน่อยแล้ว ก็ถึงแล้วเพื่อนก็คือต้องรีบเอานะ ผมไม่ได้ใส่ชุดกันหนาวมา เพื่อนๆก็เตรียมมาด้วยนะส่วนมากมันมาตกแถวนี้เยอะอยู่เหมือนกัน มันจะซุ่มนะทั่วแผนที่แหละแต่แดนหิมะเนี่ยจะมองเห็นง่ายที่สุด ก็ประมาณนี้เพื่อน
オッケー。
เดี๋ยวเราก็ไปหาต่อเรื่อยๆนะ ก็ดูผมหาไปเรื่อยๆแล้วกัน airdrop นี่ก็ดีนะ airdrop สีแดงเนี่ยถือว่าดีใช้ได้แต่มันจมนะ ไปหาต่อ เมื่อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็มีเพื่อนๆสงสัยว่าไอ้ตัวนี้คืออะไร
Yes.
มันคือตัวแลกของนะเพื่อน มันจะมีให้แลก2ที่นะ ในหม้อต้มกับเจ้าตัวนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนเลย
Okay.
เพื่อนจะสุ่มหรือจะไปแลกในเตา
Hmm.
ถ้าแลกที่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะสุ่มนะ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดู มันก็ใช้เป็นไอ้ของที่เราหามานั่นแหละ นี่2อย่าง ไอ้หินแบบนี้แล้วก็เบอร์รี่นะ
Okay.
ก็กดค้างไว้ที่ตัวน้องนะเพื่อน เป็นการเปิดกระเป๋านะ แล้วก็ใส่ไอ้พวกนี้ลงไป เนี่ยน้องก็จะขี้ออกมาเป็นก้อนแบบนี้ ก็เป็นก้อนละ10นะเพื่อน ก้อนละ10อันนี้ผมมีอยู่30มั้ง นี่น้องก็จะขี้ต่อเนื่องเลย อ๋อมีอยู่20 26 26 ก็จะขี้2รอบ นี่ เป็นแบบนี้ มันก็จะมี2อย่างให้แลกนะ หินกับเบอร์รี่ โอเคนะเพื่อน มา เดี๋ยวถึงตาเบอร์รี่บ้างนะ ก็10เหมือนกัน ใช้10เหมือนกัน
Okay.
นี่น้องกำลังขี้ รอแป๊บกำลังเบ่งนะ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเบอร์รี่นะ
Wow.
ก็เจอกันที่บ้านเพื่อน เดี๋ยวมาสุ่มกัน ผมสุ่มไปแล้วนะ2อัน ก็คือเบอร์รี่กับหินนะ ที่ผมสุ่มไป อันนี้เหลือหินอีกก้อนหนึ่ง
Okay.
เบอร์รี่ก็จะได้เป็นพวกต้นคริสต์มาสอะและกล่องของขวัญนะ
Wow.
ถ้าไอหินสีดำๆอะมันก็จะเป็นอาวุธแบบนี้นะ กากๆแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ นี่ผมก็ได้ชุดนี้มาด้วยนะ มันเป็นชุดล่องหนเราก็ลากเข้าไป เป็น skin นะ skin เสื้อแบบใสๆอะเห็นปะมันก็เห็นกล้ามนมเรานะ ก็แค่นี้แหละสำหรับการสุ่มนะ เพื่อนก็เลือกเอา จะเอาไปแลกในเตาหรือไปสุ่มที่ไอ้ตัวนั้น ก็ประมาณนี้แหละ
Okay.
เดี๋ยวมาเล่นที่ไอ้หัวใจนี่มั่งนะ ไอ้หัวใจสัตว์เลี้ยงสีเขียวเนี่ย
Yes.
คือเพื่อนได้แน่นอนนะ ขอแค่ขยันหา มันจะได้สัตว์เยอะแยะมากมาย เราก็ลากเข้าไป อันนี้ลากของผมออกก่อนนะ เราก็ลากเข้าไปป้าบ โอ้โห กระตุกว่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวลากใหม่ มันกระตุกนะ เครื่องร้อนเพื่อนเครื่องร้อน ป้าบ มันก็กระตุกอยู่ดีแล้ววะ ปล่อยมันแล้วกันเพื่อน กดอันล่างนะ ไม่ต้องตั้งหรอกชื่อ ไหนว่าตุน ผมจำได้นี่มันคือตุนปากเป็ดนะ นี่น้องตุนนะ ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยเพื่อนตุนตัวน้อยๆ มันทำอะไรไม่ได้หรอก โชว์ให้มันสวยงามแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมได้สัตว์อะไรบ้างนะ เอาแบบคร่าวๆคร่าวๆนะ ไปดูกัน
Yes.
ก็เป็นไงบ้างเพื่อนอีเวนต์นี้ โคตรดีนะ คือได้ของดีมากๆเพื่อนรีบโกยรีบโกย
Wow.
ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนได้แจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเด้อ